สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทั้ง ประเทศเนาะ วันนี้ช่องสาวเหนือ พากินพาเที่ยว มา รีวิวร้าน เต็นท์รถนะเจ้า ไปอันอู้ไทยไปบ่ถึงสกกรรม จะมารีวิว ร้านเต็นท์รถเจ้า ของป้านงเนาะ แต่ช่องนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นสาวเหนือพากินพาเที่ยวเจ้า แต่ก็ยังจะอู้ป้านงพ่องสาวเหนือพ่องเนาะ มันติดปากไปแล้วป้านงอ่ะ วันนี้มาอยู่ร้านเจ้า เพื่อนๆวันนี้มาอยู่เต้นรถ น้องสาวกับน้องบ่าวน้องบ่าวบ่สบาย น้องบ่าวเข้าโรงพยาบาล ป้านงก็เลยมาเฝ้าแตน มาเป็ดเปื่อนลุงหนึ่งเจ้า มาเป็นเปื่อนลุงหนึ่งเนอะ ป้านงก็จะมายำหนมเส้นกินเต้นนี่เลยเจ้า รถงามนะเจ้า รถสภาพสวยๆทุกคันเลยนะคะ มีลูกค้าดูอยู่ แต่เราไม่ถ่ายลูกค้ากลัวลูกค้าจะว่า แต่ลูกค้าก็ไม่เห็นหรอก นี่นะคะรถสภาพดีทั้งนั้นเลยนะเจ้า เต้นจะอยู่ตรงไอเส้นซุปเปอร์เชียงใหม่ลำพูนนะเจ้า ใกล้ๆกับแยกเหมืองง่าค่ะ นี่เจ้าบริเวณเต้น ปกติป้านงบ่ค่อยได้มาหรอกเพราะว่า น้องๆเปิ่นฮื้อป้านงพักผ่อนแล้วเจ้า ป้านงอายุยังบ่ถึงห้าสิบดีแต่เนอะ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ย น้องๆเปิ่นฮื้อพักผ่อนละ ฮื้อยายอยู่บ้านเล่น YouTube ดู YouTube ทำ YouTube เจ้า วันนี้บ่มี อย่างเงี้ยน้องบ่าวไปนอนโรงพยาบาล ตะวาละ เป็นไหล่ ไอ้อย่างไหล่ติดกันอะ เป็นเส้นเอ็นหรือว่าเป็นกระดูกบ่ฮู้ กำลังอันนั่นอยู่ คือหมอเปิ่นเอ็กซเรย์พออยู่ ปะนึงก็เลย มาอยู่ร้านเจ้า เพื่อนๆชาว YouTube ไอ้เพื่อนใหม่ๆเข้ามาติดตามป้านงแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้านงด้วยนะเจ้า แล้วก็คอมเมนต์ไว้เลยค่ะคอมเมนต์ไว้ ใต้คลิปเลยค่ะ แล้วป้านงก็ เนี่ยมีตีออกกำลังกายด้วยเนอะ ป้านงถึงบ่อ้วนน่ะ <laughs> คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ ถ้าถ้าเข้ามาติดตามชมป้านงอะค่ะ มีฮังนกตัวป้านงจะกดติดตามเพื่อนๆนะเจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะค่ะ เพื่อนทั้งเพื่อนใหม่ทั้งเพื่อนเก่า ที่มาติดตามกันเนาะป้านงกดทุกคลิปเจ้า กดทุกคลิป กดทุกคนบ่พลาดเจ้า เพราะว่าป้านงบ่ได้บ่ได้ทำงานอยู่แล้วป้านงอยู่บ้านเล่น YouTube เจ้า มีป่าเต้นะเจ้าเพื่อนๆ อู้ไทยไปบ่รอด ก็เลยเมืองศูนย์ไทยนะเจ้า นี่ป่า ว่างๆก็มาดูป่านี่มันน่าฮักดี เพื่อนๆชาว YouTube บ่ต้องกลัวนะเจ้า ติดตามป้านงนะป้านงจะติดตามเพื่อนๆทุกคลิปเลย แล้วก็กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หมดทุกคนเลยเจ้า เนี่ยเฮาเฮาช่วยๆกันเนาะ ช่วยพากันไปให้ถึงจุดหมาย เนี่ยมันแบ่งเขตกันเด้อป่านะ ป่าเนี่ยนี่งามดีวันนี้ป้านงออกมาเหียเจ้าเลยเจ้า ปกติป้านงตื่นเก้าโมงพุ่น แต่วันนี้มันบ่มีใครอยู่เต้น ก็เลยมาเป็นเปื่อนลุงหนึ่ง มีน้องๆเหมือนกันเจ้าสามคน แต่มันน้องบ่าวมันกันย่าสองปี มันก็เลยแบ่งๆกันไป เด็กๆ เพื่อนๆที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้านงนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ป้านงจะกลับไปติดตามทันทีเลยจ้ะ จริงๆป้านงนะถ้าเห็นแล้วป้านงก็กดติดตามทันทีเลยอ่ะเพื่อนน่ะ เพื่อนทั้งใหม่ทั้งเก่า ส่วนมากก็จะมีเพื่อนใหม่เนาะ ไอช่องที่เปิ้นใหญ่ๆแล้วเปิ้นก็บ่ค่อยอันนี้ละ เพราะว่าเราต้องช่วยกันในช่องที่เรากำลังทำเนี่ย เราก็พยายามเนาะ พยายามช่วยซึ่งกันและกันจ้าลุงหนึ่งก็จะออกไปข้างนอก ไปทำธุระป้านงก็จะเฝ้าเต็นท์นะคะกายลูกค้าบ่ทายลูกค้ากลัวลูกค้าว่า เออ ใส่เกิบเข้ามา รถงามนะเจ้า น้องบ่าวป้านงเก่งเก่ง ลุงหนึ่งก็เก่งเก่ง หารถแบบว่า สภาพดีๆทั้งนั้นเนอะค่ะมานะ ช่วงโควิดอะ เต้นอื่นนะขายบ่ได้ป้านงบ่ได้อู้อวดนะ เต้นอื่นขายบ่ได้นะ เต้นเฮานี่ขายได้เนอะ ห้ากันอีอะเดือนหนึ่งอะ ห้ากันเจ็ดกันอีแน่ เพราะว่า ใจวิธีใหม่เจ้า ขับรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้าน ไปเซ็นถึงบ้าน ตามใจลูกค้า เอาใจลูกค้า ช่วงโควิดนี่โอ้ไฟแนนซ์ยังบอกว่า โอ้ดีนะเต็นท์นี้ขายได้ เต็นท์อื่นก็เงียบแซบเนอะ เพราะว่าเราก็ต้องทำทุกทุกวิธีเทวิถีทางเนาะให้อยู่รอดเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆขาเข้ามาอย่าลืมติดตามป้านง อย่าลืมช่อง สาวเหนือพากินพาเที่ยวนะคะ แต่ป้านงอ่ะชอบติดปากว่าป้านงอยู่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวป้านงจะกดติดตามเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนทุกคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์แหละไอ้แล้วก็ทุกคลิปที่เพื่อนๆติดตามอะค่ะป้านงจะเข้าไปดูทุกคลิป กดให้ทุกคลิปค่ะ ว่างๆเข้ามา ทักทายป้านงนะเจ้า คลิปนี้ปอไว้แต่อีก่อนเนาะค่ะ มันก็บ่มีอย่างหนักเนาะ มาถ่ายที่เฮาอยู่เต้นเนื้อพอกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บๆ แล้วเจอกันนะคะ